ครับเข้ามาแล้วก็กราบสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ ภายในร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับ สนใจก็ ลองแวะเข้ามาเลือกมาชมมาลื้อมาซื้อมาหากันได้เลยนะครับ ร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าของเราอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยากได้แบบไหนสินค้าตัวไหนนะครับ แคปรูปส่งข้อความสอบถามกันไปได้เลยนะครับหรือจะเข้าไปดูกันได้ในเพจร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับ สนอกสนใจเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าไว้ประดับเกียรติในบ้านของท่านนะครับ ยินดีรับใช้นะครับยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ของดีราคาถูกนะครับ ดีกว่างานไม้อัดดีกว่างานไม้ตามงานวัดเยอะแยะเลยนะครับสนอกสนใจนะครับรอสักครู่นะครับผมขอแชร์เข้าไปในกลุ่มต่างๆก่อนนะครับ30คน35คนตอนนี้นะครับขอบคุณมากครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ สนอกสนใจเข้ามาดูงานเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าของเรานะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่ท่านคิดนะครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับสนอกสนใจก็หรือจะเข้าไปดูกันได้ในเพจร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่า50คนตอนนี้นะครับกราบขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สนอกสนใจก็มาเลือกหรือซื้อหากันไปนะครับ งานเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่า สินค้า ราคาคุณภาพไม่ใช่ไม้ตามงานวัดนะครับ ของเราไม่ใช่ไม้ตามงานวัดนะครับ นี่นะครับเป็นงานสวยจะเป็นตู้โชว์ ตู้วางทีวี ตู้ใส่รองเท้า ตู้โชว์2ตอนตู้ใส่เสื้อผ้าโต๊ะเตียงตั่ง นอนมีหมดเลยนะครับ ตู้ใส่กับข้าว ตู้วางทีวีนะครับ ตู้โชว์ของ มีให้ท่านเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ขออนุญาตแชร์เข้าไปในกลุ่มต่างๆก่อนนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผม ครับผม47คน นะครับ สวัสดีสวัสดีนะครับท่านที่เข้ามาใหม่แล้วก็ ลูกค้าประจำนะครับที่เข้ามาแล้วก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้า ด้านหน้านี้ที่เราเห็นนี่ครับเป็นตู้ sideboard นะครับเป็นตู้เคาน์เตอร์เขาเรียก sideboard หรือเคาน์เตอร์เป็นงานเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณไซส์สัก2 เมตรใช่ไหม เมตร50อ๋ออันนี้เมตร50นะครับสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเป็นไม้สักเก่างานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับ สนอกสนใจก็มาเลือกหรือซื้อหาที่ร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าอยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี อยู่ระหว่างคลอง4กับคลอง5นะครับถนนเส้นหลักอยู่ระหว่างคลอง4กับคลอง5เข้ามาเลือกซื้อหากันได้เลยนะครับ ใบตรงหน้านี่ก็จะเป็นตู้ใส่รองเท้านะครับใบตรงหน้านี่จะเป็นตู้ใส่รองเท้า ตู้ใส่เสื้อผ้าขนาดเล็ก นะครับตู้ใส่เสื้อผ้าขนาดเล็กใบถัดไปนู่นอีกก็จะเป็น ตู้วางทีวี มันจะโค้งอ่อนช้อยนะครับมันจะโค้งอ่อนช้อย นะครับ ปักหมุดร้านเพจร้านให้แล้วนะครับสนอกสนใจก็เข้าไปดูในเพจร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับ ใบนี้ก็จะเป็น ใบเนี้ยอ้าว เป็นตู้ใส่เสื้อผ้านะครับใบนี้นะครับ ถอดประกอบได้ทั้งหลังเลยนะครับบัวนี้มันสนิทนะครับ แต่เขาขยับเมื่อกี้นี้ครับเลยไม่สนิทเดี๋ยวต้องใส่ใหม่นะครับ ถอดประกอบได้ทั้งหลังขึ้นชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ได้สบายแจ้งราคาด้วยครับแจ้งราคาใบไหนครับแคปหน้าจอแล้วก็ ส่งข้อความมาเลยของมันเยอะครับผมไม่รู้ว่าใบไหนนะครับ เนี่ยนะครับขึ้นชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ได้สบายของเราถอดประกอบได้ทั้งหลังเลยนะครับถอดประกอบได้ทั้งหลังสำหรับตู้เสื้อผ้า ท่านจะกลัวจะซื้อแล้วจะขึ้นบ้านไม่ได้ขึ้นได้ครับของเราทำไว้รองรับลูกค้าหมดแล้วนะครับ ทางด้านใบนี้ก็จะเป็นตู้วางทีวีนะครับ มันอ่อนช้อยนะครับโค้งตามสไตล์สมัยใหม่หรือสมัยเก่ามีลิ้นชัก4ลิ้นชักนะครับมีลิ้นชัก4ลิ้นชักข้างล่างล่างชั้นล่างกลาง มี ที่วางซีดีนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าใบเล็กนะครับ ใบเล็กนะครับ อารมณ์
เนี่ยบัวมันก็เดินอยู่จับไปเนี่ย
ใบนี้ที่เห็นตรงหน้านี้นะครับ ที่เห็นตรงหน้านี้ก็คือตู้ใส่กับข้าวนะครับตู้ใส่กับข้าวนะครับ ลงแล้วนะ ตู้ใส่กับข้าวนะครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่งภายในกุมุ้งลวดเป็นอย่างดีนะครับ ภายในก็กุมุ้งลวดนะครับ แล้วใบนั้นก็เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าถอดประกอบได้ทั้งหลังนะครับสนอกสนใจแคปรูปแล้วก็สอบถามราคากันมาได้เลยนะครับ เรามาดูใบนี้นะครับ ใบนี้ก็จะเป็นตู้โชว์คอมาลัยนะครับตู้โชว์คอมาลัย นะครับ เป็นงานไม้สักเก่างานดีมีคุณภาพมันจะมืดสักนิดนึงครับตรงช่วงนี้ มันจะมืดสักนิดนึงก็มีให้ท่านเลือกหรือซื้อหากันไป นะครับแล้วก็ใบถัดไปนี่จะเป็น โต๊ะเครื่องแป้งไว้แต่งหน้านะครับโต๊ะเครื่องแป้งไว้แต่งหน้านะครับกระจกบานใหญ่ มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับเดี๋ยวผม ขยับให้ดูถนัดโต๊ะเครื่องแป้งไว้แต่งหน้านะครับ นี่นะครับ สำหรับท่านหญิงท่านชาย ใบไหนครับ ใบไหนครับราคาใบไหนครับ ช่วยแจ้งด้วยนะครับ แล้วก็ใบนี้ก็จะเป็นตู้ใส่กับข้าวอีกหนึ่งใบนะครับตู้ใส่กับข้าวอีกหนึ่งใบภายในก็จะกุมุ้งลวดกันมดกันมดคงไม่ได้กันแมลงสาบกันแมลงวันคงได้ครับ นี่แหละครับ ตู้ใส่กับข้าวครับสไตล์โบราณโบราณเป็นงานไม้สักเก่านะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านใน เปิดให้ดูด้านในแล้วตู้ใส่กับข้าวนะครับ เราจะกุ มุ้งลวดนะครับ ท่านที่ส่งข้อความมานะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์เสร็จแล้วผมจะไปตอบกลับนะครับท่านที่ส่งข้อความมาถามไลฟ์เสร็จแล้วผมจะไปตอบกลับให้นะครับใจเย็นๆนะครับ ใบนี้ตู้ใส่กับข้าวนะครับราคาก็อยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับใบนี้ ราคาก็อยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับเป็นงานไม้สักเก่างานดีมีคุณภาพนะครับ รับประกันเป็นไม้สักเก่าทั้งหลังครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นตู้ ขาแชมเปญ ตู้ คล้ายๆ ขากล่องครับตู้ขากล่องอยู่ข้างๆตู้ใส่กับข้าวเนี่ยนะครับ สนอกสนใจก็มาเลือกซื้อหากันไป ครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนักเรียนนะครับ เปิดหน้าได้นะครับโต๊ะนักเรียนตัวนี้เปิดหน้าได้เป็นโต๊ะนักเรียนทหารนะครับ เปิดหน้าขึ้นมาอย่างนี้ เปิดหน้าขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ เก็บหนังสือได้ในนี้ครับเก็บหนังสือได้ในนี้นะครับ โต๊ะนักเรียนเนี่ยนะครับเป็นโต๊ะนักเรียนตัวใหญ่นะครับ สนอกสนใจก็มาเลือกซื้อหากันไป นะครับผมจะ ค่อยๆให้ทยอยดูนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นตู้โชว์ ใบเล็กนะครับ เป็นสวยงามเป็นอย่างยิ่งไม้สักเก่านะครับ ร้านเราเปิดมา 20-30 ปีไม่เคยแหกตาลูกค้านะครับบอกไม้สักเก่าก็คือไม้สักเก่าร้านเราไม่ใช่ไม้ตามงานวัดนะครับ ไม่ใช่ไม้ตามงานวัดทั่วไปนะครับ เป็นไม้ดีเพราะนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้โป่งโชว์รอบตัวเลยนะครับโชว์รอบตัวเลย ตั้งกลางบ้านตั้งข้างบ้าน หรือจะไปตั้งขนาบกับตู้วางทีวี ก็สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับเนี่ยที่ร้านจะตั้งขนาบไว้อย่างนี้นะครับ ตั้งขนาบไว้อย่างนี้นะครับกับตู้วางทีวีนะครับ นี่นะครับ ที่มันคับแคบสักนิดหนึ่งนะครับต้องขอกราบประทานอภัย ซื้อเสร็จเราก็มีบริการรับส่งหรือจะเป็นในด้านชุดรับแขกแกะลาย นะครับ ชุดรับแขกแกะลายแล้วก็มีไว้บริการท่านนะครับเป็นตู้ใส่เสื้อผ้า <coughs> ขอกราบประทานอภัย ตู้ใส่หนังสือนะครับ เป็นโต๊ะเป็นต่างเป็นเตียงเป็นงานรับสั่งทางตามแบบนะครับเรายินดีรับทำนะครับ รับสั่งทำตามแบบก็ได้นะครับอย่างใบที่เห็นเนี่ยเป็นตู้วางทีวีนะครับขนาดเตี้ยนะครับ มีชั้นวางซีดีตรงกลางนะครับชั้นวางเครื่องเล่นชั้นวางเครื่องเสียงนะครับ มีไว้รองรับท่าน นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น ต่างตัวเล็กนะครับขางอนอ่อนช้อยนะครับ นี่นะครับเป็นต่างตัวเล็กนะครับ ไว้นั่งไว้นอนไว้เขียนหนังสือไว้นั่งทานข้าวก็ได้นะครับ สนอกสนใจก็เข้ามาเลือกหรือซื้อหากันไป อย่างชิ้นนี้ก็จะเป็นโต๊ะสนาม วางกลางสนามบ้านหรือไว้ไปนั่งทานข้าว ก็ได้นะครับนี่นะครับ เป็นงานเก้าอี้นี้พับได้นะครับ ที่เห็นด้านหน้าเป็นงานเก้าอี้พับได้นะครับ เดี๋ยวจะพาดูเรื่อยๆรอบๆร้านนะครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ สนใจเข้ามาเลือกดูกัน นี่นะครับงานเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าหรือจะเป็นโต๊ะหัวเตียงตู้หัวเตียง โต๊ะทานอาหาร นะครับ มีไว้บริการท่านนะครับ นี่ตู้วางข้างเตียงนะครับ แต่อันนี้แม่ค้าขายกับข้าวนะครับ นี่นะครับกับข้าวก็มีขายนะครับหน้าร้าน เป็นหีบเป็นเรือนะครับเป็นนางเจ้านางไหว้ นะครับมีไว้บริการท่านนะครับเป็นเคาน์เตอร์โค้ง อันนี้นะครับ ช่าง กำลังทำงานเจาะกุญแจนะครับ เจาะกุญแจเตรียมส่งงานให้ลูกค้านะครับ ร้านของเราชื่อ ร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าเจ๊ทับทิมนะครับ นี่นะครับตามที่ข้างหลังนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ เจาะใส่กุญแจนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับเตรียมงานส่งลูกค้านะครับก่อนส่งนะครับเราก็ทำการแต่งสีนะครับ นี่นะครับ ของที่จะจัดส่งในวันนี้นะครับ ช่างกำลังทำงานกันขมักเขม้นนี่นะครับ ส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับ สนใจก็มาเลือกหรือซื้อหากันไปร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าของเราอยู่ระหว่างคลอง4คลอง5ยินดีรับบัตรเครดิตด้วยนะครับยินดีรับบัตรเครดิตนะครับ นี่นะครับช่างกำลัง แต่งสีนะครับ เพื่อที่จะส่งลูกค้านะครับ รับซ่อมรับทำนะครับรับซ่อมรับทำ นะครับใครมีเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าอยู่แล้ว ที่มันเสียมันผุมันพังร้านยิ่งเจริญของเราก็รับซ่อมรับทำนะครับนี่นะครับใส่ลิ้นชักนะครับ อันนี้ตู้ใส่เสื้อผ้านี่นะครับกำลัง แต่งสีทำสีอยู่นี่คือตู้ใส่เสื้อผ้า ตู้ใบนู้นนะครับมันจะมาซ้อน กับตู้ใบนี้นะครับแล้วก็จะมีบัวครอบอยู่ข้างบน นะครับ เสียงรถมันจะดังสักนิดนึงนะครับเพราะอยู่ใกล้ถนนหรือจะเป็น ในด้านงาน โต๊ะหมู่บูชาหน้า9หมู่7หมู่7หน้า9มีทุกขนาดมีทุกไซส์นะครับขอให้ท่านมาเลือกมาลื้อมาซื้อมาหามาดูกันนะ นะครับสนอกสนใจนะครับเป็นงานไม้สักเก่านะครับหรือจะเป็นงานในด้าน หิ้งพระนะครับก็มีไว้บริการท่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับจะเป็นตู้ใส่อา เป็นตู้หัวเตียงนะครับโต๊ะหมู่บูชาโต๊ะเขียนหนังสือตู้ใส่เสื้อผ้าตู้วางทีวี ตู้ใส่กับข้าวนะครับ โต๊ะทานอาหาร มีทุกแบบทุกสไตล์ให้เลือกหลากหลายจะเป็นแยงเป็นต่างเป็นโต๊ะเป็นเตียงนะครับสากกระเบือแค่เรือรบนะครับที่นี่มีหมดนะครับ สนอกสนใจนะครับร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่า อยู่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับให้เป็นทางเลือกหรือเก็บไว้ในใจท่านนะครับ เผื่อว่าจะซื้อเฟอร์นิเจอร์สักชิ้นหนึ่งนึกถึง ยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่านะครับ งานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับ สนอกสนใจก็มาเลือกหรือซื้อหากันไป นะครับตู้วางทีวีตู้ใส่รองเท้าชั้นวางหนังสือ มีให้เลือก มากมายนะครับสำหรับร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าหรือจะเป็นงานสั่งทำตามแบบนะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับสำหรับร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าของเรางานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับ อย่างไรวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ให้ดูเป็น คร่าวๆนะครับสนอกสนใจก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์ได้ในเพจร้านยิ่งเจริญเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเก่าของเรานะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ